เริ่มต้นการสรุปทองคำประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมนะครับทุกท่านเริ่มต้นจากฝั่งของขา buy ก่อนขา buy อย่างที่ได้เรียนแจ้งไว้ว่าตอนนี้ยังไม่มีปัจจัยสนับสนุนให้ทองขึ้นแรงนะครับเรื่องสงครามคนไม่ค่อยเล่นกันนะดังนั้นการที่เราเห็นราคาทองคำเริ่มย่อตัวลงมาเรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทีนี้ขา buy บางคนติด buy บนยอดดอยรู้สึกกลัวถ้ารู้สึกกลัวก็แบ่งคัดตัดขาดทุนออกมาหน่อยก็ดีเหมือนกันแต่ถ้า เอ็ม เอ็ม ได้ Money Management ไหวก็ต้องขอให้นักลงทุนนะครับลุ้นกับโซนตรงนี้อีกสักหนึ่งตัวแล้วกันว่าถ้าราคาทองคำในช่วงเช้าๆสายๆนี้ไม่ได้ร่วงลงมาจนแตะที่บริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่างได้เลยก็แปลว่าโครงสร้างหลักระยะสั้นของหน้า buy นั้นยังไม่เสียนะครับใช้แค่คำว่าระยะสั้นนะเพราะจุดที่ผมเริ่มตีเส้นเทรนเนี่ยมาจากแค่แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด เท่านั้นเองดังนั้นขา buy ขอให้ลุ้นตรงนี้แล้วผมเมื่อคุณผมไม่มีของอยากจะ buy ตรงไหนนักทุนลุ้นได้แค่นี้ครับระยะความห่างของชั้นเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าจุดนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าในบริเวณหกร้อยจุดตรงนี้ราคาทองคำดันลากนักทุนหลุดลงไปประเมินความเสี่ยงรอได้เลยนะครับว่าการที่เทรดหน้า buy โซนตรงนี้ต้องโดนลากประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยจุดเนี่ยเราจะบาดเจ็บเท่าไหร่ถ้ารับรู้ตัวเลขที่จะขาดทุนได้แล้วก็สามารถเทรดได้นะครับไม่น่ากลัวเพราะว่าโซนตรงนี้จะเป็นโซนที่คนเขาจะลุ้น buy กันชุดสุดท้ายแล้วล่ะก่อนที่มันจะไหลยาวถ้ามันเอาไม่อยู่นะครับแล้วทำไมทองจะต้องไหลยาวด้วยล่ะคุณครับหนึ่งปัจจัยข่าวสารตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนหนุนทองนะต้องแจ้งไว้ก่อนเลยแต่ที่ทองยังไม่ลงเนี่ยเป็นเพราะว่ากำลังทางด้านของตัวเทคนิคมันยังไม่ได้มีความรุนแรงมากเพียงพอที่จะเอาชนะจุดบังคับโครงสร้างเทรนฝั่งขา buy ได้ทองมันก็เลยยังไม่ไหลแต่ถ้าสมมติมันได้ไหลและหลุดจากตรงนี้ไปเมื่อไหร่แล้วก็ จะไม่มีใครคอยค้ำประกันให้ทองหน้า buy เลยนะครับแล้วการที่นักลงทุนติดดอยอยู่ที่บริเวณด้านบนและยังคงยึดติดว่าข่าวสงครามยังมีอยู่ฮามาสกับอิสราเอลยังทำสงครามกันอยู่เลยค่ะดอย เอาสั้นๆครับดอยแน่ๆนะครับนักลงทุนครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่ายึดติดกับประเด็นสงครามโดยเด็ดขาดซึ่งผมได้แจ้งนักลงทุนมาสองวันติดแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์และรวมไปถึงวันนี้ด้วยอย่าไปสนใจสงครามเรื่องของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสสิ่งที่เทรดเดอร์ทองคำจะต้องสนใจก็คือความคืบหน้าความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นกับทางฝั่งของอเมริกากับอิหร่านมันจะเกิดขึ้นไหมถ้ามันเกิดขึ้นไม่เถียงทองไปต่อได้แน่นอนครับแต่ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นไม่มีข่าวเลยทั้งสองฝ่ายเริ่มจะนิ่งๆแล้วแล้วก็ให้การช่วยเหลือทางการแพทย์ทางการทหารเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทองไม่ขึ้นนะครับ โอเคไหมพี่ๆแล้วคุณงั้นแล้วผมติด buy ด้านบนทำยังไงดีมีอยู่สองอย่างที่จะต้องทำอย่างแรกถ้าลงมาถึงโซนน้ำเงินแล้วหลุดอีกเตรียมแบ่ง cut ได้เลยอย่างที่สองมารอออกไม้แก้ที่บริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้แต่การออกไม้แก้อย่างไรก็ต้องไม่เป็นการทำร้ายตัวเองนะครับเพราะมันยังการันตีไม่ได้ว่าทองคำนั้นจะสามารถปรับตัวขึ้นจากบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ได้จริงๆนะครับโอเคชัดเจนนะต่อมา ถ้าเกิดว่าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวนะครับนักทุนขอเลขหนึ่งหน่อยนะแล้วก็มาดูกันที่ขา sell ครับขา sell บอกว่าอะไรขา sell บอกว่า เอ๊ะคุณครับ ตอนนี้ทองเนี่ยผมได้ไม้ sell จากยอดมาเลยเราถือต่อดีไหมถือได้ครับถือได้เพราะว่าวันนี้ทองคำหน้า sell มีจุดบังคับโครงสร้างเทรนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสองห้า พูดได้ง่ายเลยว่า ตอนนี้ทองคำเนี่ยกำลัง sell เริ่มมานะแม้ว่าอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่มันก็ยังพอลุ้นได้และก็จะลุ้นได้จนกว่าทองจะย้อนขึ้นไปจนหลุด หนึ่งเก้าสองศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครับแล้วไอ้คำว่าลุ้นได้แบบชัดเจนนี่มันจะมาตอนไหนแล้วคุณครับคำว่าลุ้นได้อย่างชัดเจนสำหรับหน้า sell ไม่ว่าจะเป็น sell ยอดนี้หรือว่า sell ยอดนี้ทองคำจะต้องลงต่ำกว่า หนึ่งเก้าศูนย์หกจุดห้าแปด ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าทองคำลงต่ำกว่า หนึ่งเก้าศูนย์หกจุดห้าแปด ได้แบบนี้สวย very good เลยกำลัง sell จะเริ่มกลับเข้ามาแบบมหาศาลเลยทีเดียวครับนักลงทุนครับและผมก็วนใจมากว่าจะมีบุคคลเกิดขึ้นอยู่สองประเภทประเภทแรกก็คือคนที่เห็นทองคำหลุดแล้วเราจะ buy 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 ไปเรื่อยๆยกเว้นคนในเพจของเราที่อยู่กับผมประมาณแปดร้อยกว่าท่านหลุดตรงนี้แล้วให้เริ่มรู้สึกเอ๊ะได้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ buy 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 แค่อย่างเดียวนักทุนอาจจะต้องเปลี่ยนแผนการมารอ follow sell ไล่ราคาลงที่ด้านล่างครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอราคาไหลลงมาแล้วทะลุนิดเดียวแล้ว sell ตามเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันจะต้องมีการทะลุลงมาปิด time frame เอช วัน ก่อนหนึ่งแท่งเอา time frame หนึ่งชั่วโมงนะหลังจากนั้นนะครับราคาก็อาจจะเริ่มทำการปรับฐานในชั่วโมงถัดไปและก็เริ่มสังเกตได้เลยว่าทองเนี่ยมันมันเริ่มจะขึ้นไม่ได้แล้วครับคุณมันเริ่มคาอยู่บริเวณแถวนี้อันนี้คือชัดแล้วว่าหน้า buy เริ่มไม่สู้ เพราะนักลงทุนครับผมเคยทำผิดพลาดนะผมเคยคิดว่าราคาทองหลุดตรงนี้มาปุ๊บอุ๊ยผมตกใจมากเลยมันหลุดมาได้ยังไงผมเปิด sell เลยเปิดปุ๊บเชื่อไหมครับก่อนจะจบชั่วโมงย้อนกลับขึ้นไปอยู่ที่เดิม ตายเลยครับทีนี้แล้วผมไปเปิด sell ไม้ใหญ่อยู่ที่บริเวณด้านล่างกลายเป็นการ hedge port เลย อันนี้เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะวิธีการดูผมแจ้งอย่างละเอียดแล้วฝากไว้ด้วยนะพี่นะคุณครับแล้วผมไม่มีของอยากจะ sell ทองนี่เอาตรงไหนดีครับเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้รอย้อนขึ้นไปนิดหนึ่งให้มันใกล้เคียงกับบริเวณโซนแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ให้มุมมองกับขา sell ไว้นะพี่นะ แล้วสรุปถ้าเป็นคุณนี่คุณจะเทรดหน้าไหนครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโหมดการชั่งใจครับ ระหว่างหน้า buy กับหน้า sell คือเป็นต่อด้วยกันทั้งคู่ ทองคำคุณเป็นต่อด้วยความที่ว่าเทรนใหญ่ยังอยู่กับคุณนะ แต่หน้า sell เนี่ยได้เรื่องของปัจจัยข่าวสงครามที่มันไม่ได้มีความคืบหน้าเข้ามาช่วยหนุนให้ทองลง ดังนั้นอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวต้องวัดกันแล้ว ผมอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่ากราฟมันวิ่งช้านะ ลงมาโซนด้านล่างเดี๋ยวผมจะ buy ถ้าขึ้นไปด้านบนผมจะ sell แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วกำลังกราฟมันเริ่มกลับมา ผมจะไม่ buy ด้วย แล้วผมก็จะไม่ sell บริเวณแถวนี้ จนกว่าที่ราคาทองจะหลุด หนึ่งเก้าศูนย์หก จริงๆ แล้วผมค่อย follow sell ลงไป หรือไม่ก็ทองทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า ขึ้นไป ผมจะทำการ follow buy ครับนักลงทุน ตรงนั้นจะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุด แต่ก็แน่นอนครับ ความเสี่ยงมีคืออะไร อาจจะไม่ได้ของเลยก็ได้ เพราะว่ากรอบมันใหญ่มากๆ อีกอย่างหนึ่งกำลังในช่วงเช้านี้มันไม่ได้เพียงพอดังนั้น คนที่ต้องการที่จะรับของเลยคือ buy ตรงนี้ หรือว่า sell ตรงนี้ ขอให้นักลงทุนครับคำนึงถึงเรื่องของความเสี่ยงเป็นระดับแรกเลยนะครับ และก่อนที่เราจะสรุปส่งท้ายขา sell ใครเข้าใจตรงกันขอเลขสองนะครับ และผมก็จะบอกกับนักลงทุนประโยคสุดท้ายเหมือนเดิมทุกวันว่า ทุกๆการกระทำนั้นมันมีราคาที่เราจะต้องจ่ายเสมอนะครับ เราอยากจะรวยไวเราอยากจะ overtrade ราคาที่นักลงทุนจะต้องจ่ายในกรณีผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องจ่ายแพงด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นพี่ๆครับ อย่าลืมนะ เอาคำพูดตรงนี้เก็บไว้ใช้นะครับ เพื่อเตือนสติแหมไอเราก็ไปพูดบอกคนอื่นนะครับ เมื่อวานนี้อย่าว่าแต่คนอื่น ผมเองก็พลาดเหมือนกัน <laughs> นะครับ เมื่อวานพลาดอะไร กดล็อตผิด โอ้โหนะครับนักลงทุนครับ ผมมากดล็อตผิด ผมเทรดอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หก มันเป็นพอร์ตแบบน้อยๆ หลักพันนะฮะ แล้วก็ ไม่รู้อยู่ดีๆมายังไงครับ มันเด้งออเดอร์ ศูนย์จุดหก มาให้ผมเลย <laughs> พอพอออเดอร์ ศูนย์จุดหก เด้งขึ้นมาเท่านั้นแหละ ผมก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับ ปกติคือเข้าออเดอร์ตั้ง ที พี เอส แอล เสร็จปุ๊บผมก็จะไปละไม่ไม่มองหน้าจอ กลับมาดูอีกทีนึง โอ้โห very good เลยคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกช้างด้วย แดงเถือก <laughs> นะครับแหม่โอ้โหนะฮะก็ฝากเอาไว้ทุกท่านนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องใช้ เอ่อเขาเรียกว่าต้องใช้ความมีสตินะครับ อันนี้ไม่ได้บอกกับนักลงทุนนะบอกกับตัวผมเองเนี่ยแหละฮะวันนี้อย่าพลาดนะคุณนะ
ครูเปา Trading Challenge Season หนึ่งนะครับนักลงทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง ยี่สิบ ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักลงทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไป ถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะ เงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง สาม เดือนเลยครับรางวัลที่ หนึ่ง ห้าหมื่น บาทรางวัลที่ สอง สองหมื่น บาทรางวัลที่ สาม หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลที่ สี่ ถึงรางวัลที่ แปด คนละ ห้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับ
ครับนักลงทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักลงทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกครูหมีเทรดสดชนข่าวครับ LINE ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Goldsignal ห้องซิกครูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJgoldsignal 3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักลงทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักลงทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค เอส เอ็ม ซี Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลย ถ้านักลงทุนสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ jjgoldsignal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ Copy Trade นะครับ คือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักลงทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักลงทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ